เรื่องตึกสตงเนี่ยมันเป็นมหากาพย์การโกงพูดไปอีก10 ปีก็พูดได้ถ้ามันเน่าข้างในหมดแล้วเนี่ยจะเอาหนังอะไรมากบใส่เสื้อกี่ตัวกลิ่นมันออกพอถอดออกหมดแล้วเอาตายห่ามันเน่าหมดแล้วเนี่ยแม่งทำมาหาแดกกันทุกระดับ เรื่องตึกสตงเนี่ยพูดไปอีก10 ปีก็พูดได้มันเป็นมหากาพย์การโกงโกงโดยกลุ่มคนซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของข้าราชการทั่วประเทศตัวเองทำซะเองด้วยเหตุนี้พวกที่อยู่ในสตงเนี่ยถึงยโสหังมมังการคิดว่าไม่มีใครจะสามารถดำเนินคดีได้เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในราชการจะดำเนินคดีสตงจะกลัวสตงเข้าไปตรวจสอบตัวเองอย่างละเอียดเพราะทุกหน่วยงานนั้นมีแผลกันทั้งสิ้นมันก็เลยทำให้สตงนั้นผู้บริหารที่ผิดและเกี่ยวข้องยโสหังบอกคนใกล้ชิดบอกไม่ได้ไปกลัวไม่มีใครกล้าสอบเราหรอกผมคิดว่าผมเลยต้องเอาเรื่องนี้มาฟ้องประชาชนให้ท่านผู้ชมได้สาปแช่งพวกมันพวกเราสาปแช่งมันเยอะๆกระจายข่าวไปเยอะๆให้ไอ้คนที่ทำงานในสตงเนี่ยไม่มีหน้าพอที่จะไปสบสายตากับผู้ใดมันก้มหน้าก็อายดินอายคนเงยหน้าก็อายฟ้าให้มันอยู่กับความผิดอันนี้มันไปตลอดชีวิตว่ามันได้อยู่องค์กรชั่วช้าชั่วช้ายังไงก็คุณมีหน้าที่ตรวจสอบชาวบ้านเพื่อความสุจริตแต่คุณเสือกทุจริตซะเองแล้วคุณอาศัยว่าคุณมีอำนาจในการตรวจสอบคนอื่นเพื่อบล็อกไม่ให้คนอื่นมาตรวจสอบคุณท่านผู้ชมว่ามันริยำตำบอลไหมผมว่าแม่งโคตรจะริยำตำบอลเลยเรื่องกระบวนการกระบวนทุจริตในการจัดจ้างเพื่อก่อสร้างและตกแต่งอาคารสตงแห่งใหม่ในเขตจตุจักรอย่างที่ผมฟันธงและบอกไปแล้วว่ามันมีเงื่อนงำในทุกกระบวนการ <coughs> ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำท่านผู้ชมครับผม78 ปีปีนี้ผมแม่งทำข่าวมา50 กว่าปีผมไม่เคยเจอกระบวนการคอร์รัปชันที่ยิ่งใหญ่และลึกลับซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ว่าได้จริงๆเรื่องนี้เนี่ยต้องทำเป็น case study สถาบันการศึกษาอาจารย์น่าจะเอาข้อมูลพวกนี้แล้วมาสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาว่ามันโกงกันยังไงความเป็นสตงนี่ไงท่านผู้ชมผมบอกผมจะฟ้องท่านผู้ชมให้จารึกลงในประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานมันพูดถึงไอ้คนสตงเลวๆที่มันระยำตำบอลแล้วโกงชาติบ้านเมืองทำผิดคุณธรรมจริยธรรมในหน้าที่ที่ตัวเองต้องตรวจสอบการทุจริตแม่งทุจริตซะเองมันมีการปลอมลายเซ็นวิศวกรอ้างชื่อคุมงานก่อสร้างออกแบบอาคารโดยวันที่อาทิตย์ที่ 13 เมษายนคุณสมเกียรติชูแสงสุขประธานอนุกรรมการคลินิกช่างภายใต้สภาวิศวกรและวุฒิสมาชิกสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สน.วังทองหลางเพื่อลงบันทึกประจำวันกรณีปรากฏชื่อเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างอาคารแห่งใหม่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตง.ในความรับผิดชอบกิจการร่วมค้า PKW โดยระบุในเอกสารแบบแปลนว่านายสมชายทรัพย์เย็นผู้จัดการโครงการลงนามให้ปรับแก้คอลิฟต์ตามแบบขยายที่ถูกออกแบบ ให้ปรับแก้และมีแบบแปลนที่ลงชื่อนายสมเกียรติชูแสงสุขเป็นผู้ควบคุมงานของกิจการร่วมค้า PWK ในใบแจ้งความระบุอย่างนี้ครับผู้แจ้งคือคุณสมเกียรติประกอบอาชีพเป็นวิศวกรได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อประมาณวันที่ 28 มีนาคม 2568 ได้มีเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาวันที่ 10 เมษายน 2568 เวลาประมาณ 13.30 น.ได้มีงานประชุมคณะกรรมาธิการศึกษาการจัด และติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรเรื่องติดตามการบริหารงบประมาณกรณีโครงการก่อสร้างอาคาร ที่ทำการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ที่ถล่มอันเกิดจากแผ่นดินไหว ในงานนี้ 13 เมษายน 2566 เวลาประมาณ 10:30 น.ได้มีบุคคลซึ่งผู้แจ้งได้แจ้งให้ทราบผู้แจ้งว่า ในการประชุมดังกล่าวมีการเสนอเอกสารในการประชุมและมีเอกสารแบบแปลนการแก้ไขบางส่วนในตัวอาคารดังกล่าว ปรากฏชื่อผู้แจ้งคือนายสมเกียรติชูแสงสุขเป็นผู้ควบคุมงาน ทั้งยังมีรายชื่อเซ็นรับรองในเอกสารดังกล่าวซึ่งในการควบคุมงานดังกล่าวผู้แจ้งไม่เคยทราบแต่อย่างใดและไม่เคยเซ็นรับรองในเอกสารดังกล่าวแต่อย่างใดการกระทำดังกล่าวของคนร้ายซึ่งไม่ทราบเป็นผู้ใดซึ่งเช็คได้ปัญหาจะเช็คหรือเปล่าได้เอาชื่อผู้แจ้งเป็นผู้ควบคุมงานอีกทั้งได้ปลอมลายเซ็นผู้แจ้งเป็นเหตุให้ผู้แจ้งได้รับความเสียหายกรณีที่ปรากฏชื่อนายสมเกียรติเป็นผู้ควบคุมงานของบริษัท PKW นั้นนายสมเกียรติระบุว่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมยืนยันว่าจำไม่ได้อาจจะเอาชื่อตัวเองไปในสมัยประมูลโครงการแรกๆตั้งแต่โครงการอาคารสตง.นี้มีการดำเนินงานการก่อสร้างมานายสมเกียรติไม่เคยเข้าไปดูงานไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีชื่อตัวเองและยังมีการปลอมลายเซ็นอีกด้วยเพราะลายเซ็นของนายสมเกียรติไม่ตรงกับที่อยู่ในแบบแต่อาจจะเคยร่วมงานกับกิจการร่วมค้า PKW โดยต้องไปดูว่าผ่านมา 20 กว่าปีที่แล้วอาจมีส่งให้เซ็นบ้างแต่ทุกอย่างต้องผ่านสภาวิศวกรออกหนังสือรับรองผมย้ำนะครับ 13 เมษายนสมเกียรติชูแสงสุขประธานอนุกรรมการคลินิกช่างภายใต้สภาวิศวกรและวุฒิสมาชิกสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมได้ไปแจ้งความลงบันทึกเป็นหลักฐานที่สน.วังทองหลางถัดมาอีกวันหนึ่ง 14 เมษายน นายสมเกียรติพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางซื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.วังทองหลางอีกครั้งเพื่อแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างชื่อในเอกสารแก้ไขแบบปล่องลิฟต์อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่และถล่มลงมาจากแผ่นดินไหวในฐานะผู้ควบคุมงานนายสมเกียรติบอกงี้ครับวันนี้มาให้การพร้อมพยานหลักฐานเพิ่มเติมมายื่นให้พนักงานสอบสวนกรณีถูกแอบอ้างชื่อไปใช้ในการแก้ไขแบบปล่องลิฟต์ของอาคารสตง.แห่งใหม่โดยยืนยันว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการโครงการอาคารดังกล่าวแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าปี 2563 ได้รับการติดต่อมาจากกิจการร่วมค้า PKW ซึ่งตนไม่รู้จักกิจการร่วมค้านี้แต่อย่างใดแต่รู้จักบุคลากรที่เกี่ยวข้องในกิจการร่วมค้านี้ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่บุคคลที่ติดต่อมาหายเงียบไปเองโดยไม่ได้มีการตกลงเซ็นเอกสารใดๆให้กับบุคคลรายนี้กระทั่งเรื่องแดงขึ้นมาที่น้องของนายสมเกียรติมาบอกว่าตัวเองถูกแอบอ้างชื่อไปว่าเป็นวิศวกรที่คุมโครงการพอเป็นข่าวขึ้นมาท่านผู้ชมรู้ว่าบุคคลที่คาดว่าจะโทรมาจากกลุ่มกิจการร่วมค้า PKW ติดต่อในลักษณะที่ว่าเกิดเหตุการณ์นี้แล้วจะทำอย่างไรได้บ้างตัวเองบอกว่าเรื่องมาถึงขนาดนี้มีการแอบอ้างชื่อตนมาตั้ง5ปีคงช่วยอะไรไม่ได้ลายเซ็นมันปลอมทั้งหมดโดยตำแหน่งตัวเองที่ถูกเอาไปอ้างคือผู้จัดการโครงการถือว่าเป็นตำแหน่งใหญ่มากตัวเองคุณสมเกียรตินั้นจบวิศวะมา2สาขาคือสาขาวิศวโยธาและวิศวะสิ่งแวดล้อมในส่วนที่เอาไปแอบอ้างคือสาขาวิศวโยธาซึ่งอัตราค่าจ้างเป็นรายเดือนหากรับราชการก็จะได้ประมาณเดือนละ 100,000 บาทเลยคาดว่าบริษัทที่แอบอ้างชื่ออาจจะต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนที่ออกมาแจ้งความใช้สัมภาษณ์สื่อให้สัมภาษณ์สื่อเพราะต้องการจะปกป้องชื่อเสียงตัวเองและคนอื่นจะได้ไม่เอาไปแอบอ้างทำให้เกิดความเสียหายอีกหลังจากนั้นท่านผู้ชมครับงานนี้ไม่จบง่ายคุณสมเกียรติเดินหน้าลุยเต็มสูบวันอังคารที่ 15 เมษายนเข้าพบให้ข้อมูลกับพลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีทวีรับปากคุณสมเกียรตินะครับว่าจะนำลายเซ็นที่ปรากฏในผู้ควบคุมกิจการร่วมค้าหรือลายเซ็นปลอมนี่แหละไปตามหาผู้แอบอ้างลงนามมาลงดำเนินคดีแต่พอเรื่องปลอมลายเซ็นแอบอ้างชื่อคุณสมเกียรติเป็นวิศวกรคุมโครงการก่อสร้างตึกสตง.แดงขึ้นมาดันมีเรื่องวิศวกรคนเซ็นชื่อการออกแบบแดงตามมาอีกแดงยังไงคุณสมเกียรติท่านผู้ชมอย่าสับสนนะเป็นวิศวกรควบคุมการก่อสร้างแต่ที่แดงอีกเรื่องนี้คือวิศวกรออกแบบแดงว่าคนที่ออกแบบนั้นเป็นวิศวกรอายุ 85 ปีเป็นคนเซ็นชื่อออกแบบสร้างตึกสตง.เจ้าตัวบอกไม่รู้เรื่องด้วย 16 เมษายนสำนักข่าวอิสราเผยแพร่รายงานชิ้นนี้ครับว่าเปิดตัววิศวกรอายุ 85 ปีผู้เซ็นชื่อออกแบบสร้างตึกสตง.เจ้าตัวแจงไม่รู้เรื่องด้วยรายละเอียดเขาบอกงี้ครับกรณีคณะสอบสวนคดีพิเศษที่ 32/2563 2568 คดีนอมินีบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัดหนึ่งในกิจการร่วมค้า ITD อิตาเลียนไทย CREC และบริษัท China Railway ผู้รับจ้างก่อสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้เชิญตัวนายสมเกียรติชูแสงสุขประธานคลินิกช่างวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่ถูกแอบอ้างชื่อและปลอมลายเซ็นเป็นผู้ควบคุมงานกิจการร่วมค้า PKW ที่ผมพูดไปแล้วประกอบบริษัท PN Synchronize จำกัดบริษัทวอและสหาย Consultant จำกัดและบริษัท KP Consultant จำกัดที่เป็นคู่สัญญาผู้ควบคุมงานก่อสร้างอาคารสำนักสตง.เข้าให้ข้อมูลในฐานะพยานเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2568 ที่ผ่านมามีข้อมูลสำคัญชุดหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนคือบุคคลที่เซ็นออกแบบการก่อสร้างอาคารสตง.แห่งนี้คือวิศวกรคนหนึ่งอายุ 85 ปีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเปิดเผยต่อสื่อมวลชนหลังคุมภารกิจสอบถามข้อมูลนายสมเกียรติที่ถูกแอบอ้างชื่อและปลอมลายเซ็นว่าเป็นผู้ควบคุมงานกิจการร่วมค้า PKW ด้วยตนเองว่าปกติแล้วเวลางานของราชการจะสร้างอะไรราชการจะต้องเป็นผู้ออกแบบโดยจะส่งไปที่กรมโยธาธิการและผังเมืองหรือกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบแต่ในกรณีของสตง.ทั้งสองหน่วยงานราชการไม่ได้เป็นผู้ออกแบบแต่ก็ไม่ได้เป็นที่เรื่องที่ผิดปกติเนื่องจากมีการถามผู้ปฏิบัติงานของกรมโยธาธิการและผังเมืองแล้วว่าเหตุใดกรมโยธาธิการจึงไม่ออกแบบซึ่งอยู่ในงบ 2,000 กว่าล้านบาทกรมโยธาได้แจ้งว่าที่ขอมาขอให้มีการเร่งออกแบบภายใน 180 วันเมื่อออกแบบไม่ทันก็เป็นสิทธิ์หน่วยงานที่จะสามารถเอาไปจ้างผู้ออกแบบท่านผู้ชมครับหยุดตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมว่าตรงนี้มันมีพิรุธไหมเพราะมีการเร่งรัดการออกแบบให้หน่วยงานราชการดำเนินการไม่ทันเพื่ออะไรไหมเพื่อใช้สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยว่าหน่วยงานราชการบอกว่าผมทำไม่ทันหรอกเอาสิทธิ์ตรงนั้นไปแจ้งบริษัทเอกชนออกแบบแทนนี่คือการเจตนาที่จะทุจริตที่เห็นได้ชัดเจนซึ่งผู้ออกแบบต้องเป็นวิศวกรขณะนี้จึงพบว่ารายชื่อผู้ออกแบบที่เซ็นชื่อมีอายุ 85 ปีพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานโดยเร็วทุกคนก็ได้ถามว่าเฮ้ยคุณปู่อายุ 85 นี่เป็นใครมาจากไหน 85 ปียังทำงานรับงานใหญ่ที่มีความซับซ้อนสูงนี้จริงหรือและเซ็นชื่อออกแบบก่อสร้างอาคารสตง.แห่งนี้จริงหรือเปล่าก็มีการตรวจสอบลึกลงไปโดยยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวใน DSI พบว่าวิศวกรรายนี้มีชื่อคุณพิมลเจริญยิ่งระบุเดือนเกิดปีเกิดว่าเป็นเดือนตุลาคม 2582 หมายความว่าปัจจุบันคุณพิมลนั้นอายุ 85 ย่าง 86 แล้วตามทะเบียนบ้านอาศัยอยู่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพอผู้สื่อข่าวติดต่อที่คุณพิมลเจริญยิ่งเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าได้เซ็นชื่อออกแบบก่อสร้างอาคารสตง.ดังกล่าวคุณพิมลบอกว่าตัวเขาเป็นวิศวกรบริษัทไมน์ฮาร์ทประเทศไทยจำกัดที่รับผิดชอบงานออกแบบอาคารสตง.แต่ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับงานนี้ด้วยขอให้ไปสอบข้อมูลจากบริษัทไมน์ฮาร์ทประเทศไทยจำกัดจะดีกว่าเมื่อถามว่าไม่ได้เป็นผู้ออกแบบแต่ทำไมถึงมีลายเซ็นในแบบก่อสร้าง คุณพิมลตอบว่าไม่รู้เรื่องด้วยอายุ 85 ปีแล้วไม่ได้ออกแบบมานานแล้วผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยไปถามบริษัทดีกว่าข้อมูลเกี่ยวกับงานออกแบบอาคารสตง.แห่งใหม่เอกชนที่รับงานออกแบบสตง.วงเงิน 73 ล้านบาทมี 2 บริษัทร่วมกันคือ 1 บริษัทฟอรัมอาร์คิเทคจำกัดเป็นบริษัทไทยตั้งสำนักงานอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษก 2 บริษัทไมน์ฮาร์ทประเทศไทยจำกัดตั้งสำนักงานอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่โดยไมน์ฮาร์ทประเทศไทยเป็นบริษัทย่อยของบริษัทข้ามชาติเป็นสาขาของไมน์ฮาร์ทกรุ๊ปซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกด้วยเหตุนี้จึงมีเรื่องที่มีพิรุธและมีเงื่อนงำอย่างยิ่งสำหรับกรณีวิศวกรทั้งสองคนที่มีชื่อไปเกี่ยวข้องและรับผิดชอบเกี่ยวกับการควบคุมการก่อสร้างและออกแบบอาคารคือ 1 คุณสมเกียรติชูแสงสุขที่ถูกอ้างชื่อและปลอมลายเซ็นว่าเป็นผู้ควบคุมงานของกิจการร่วมค้า PWK 2 คือคุณพิมลเจริญยิ่งวิศวกรอายุ 85 ปีที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ออกแบบอาคารสตง.จริงหรือไม่เจ้าตัวกลับปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องด้วยและไม่ได้ทำงานออกแบบมาหลายปีแล้วเห็นหรือยังครับมหากาพย์ของการโกงแม่งโกงกันตั้งแต่เริ่มออกแบบแล้วถ้ามันเน่าข้างในหมดแล้วเนี่ยจะเอาหนังอะไรมากบใส่เสื้อกี่ตัวกลิ่นมันออกพอกลิ่นไม่ออกถอดเสื้อออกก็เหม็นเสื้อก็เหม็นถอดเสื้อเชิ้ตออกเสื้อเชิ้ตก็เหม็นถอดคอกลมออกคอกลมก็เหม็นพอถอดออกหมดแล้วเอาตายห่ามันเน่าหมดแล้วเนี่ยมันเน่าคือว่าแม่งทำมาหาแดกกันทุกระดับตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสนง.จะเป็นใครก็ตามท่านผู้ชมเดาเองก็แล้วกันแต่ผมคิดว่าน่าจะเดาง่ายกว่าเดาหวยนะลองดู